สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับมื้อนี้พี่จ่าปทุมราชครับพาพี่น้องมาเบิ่งงัวไก่คอดนะครับตอนหนาพี่น้องท้อง8เดือนนะครับท้องมีเซาเล่นะครับท้อง3เดือนนะครับเป็นหัวหลุนเปิดเศร้าสามถึกๆเองพี่น้องกับแม่ลูกตัวแม่หนึ่งโค้มนะครับงามงามลูกเพิ่นนะครับไปค่ายเป็นงัวเล่งัวแองกัดนะครับสีมุมหมักตาลนะครับอ่ะอยู่กับพ่อท่อนครับสายนี่ครับสวัสดีครับพ่อท่อนครับ
สวัสดีครับ
อ่ะมื้อนี้กับวันที่12นะพ่อเนาะ
ครับผม
พฤษภาคม2567นะครับมื้อนี้เพิ่นก็สิเปิดราคางัวก่อนสิไปปลูกมันนะครับขึ้นแลมาแล้วครับตกในมื้อนี้ตก 70% เอามื้อนี้3ชุดครับแม่ท้อง2ตัวแม่ลูก1โคมครับเอาเบิ่งน้ำกันแต่ละชุดน้ำกันครับพี่น้องเริ่มจากโตท้องไก่คอดก่อนครับตัวนี้ท้อง8เดือนนะพอเนาะ
ครับผม
ท้ายสูงอะไรครับพอครับ
140บวกลบครับ
140บวกลบครับหนังหนาอ่างลึกท้องไก่คอดนะครับตัวนี้พ่อท่อนเปิดในราคาอะไรครับพ่อครับ
28,000ครับผม
28,000ครับพี่น้องนัวทองไก่คอด หนาแห้งนะครับเครื่องโบดนี่พี่น้องเอ้ยเหลี่ยมโตสูง140บวกลบพอเนาะ
ครับ
นะครับท้อง8เดือนสมโตนมาครับพ่อ
ผมตูครับตัวประมาณ
สมบรามันมา เป็นงัวบรามันผสมไทยใหญ่พี่น้อง นะครับต้องบอกว่าหนาเด้อหนังหนาแห้งคลิปหูดำครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงครับนี่พี่น้อง ท้อง8เดือนประกันท้องแล้วพอเนาะ
ประกันทองครับผม
อ่ะฟันจับอยู่หมองนางทับครับเป็นน่าจะเป็นลูกที่3ในท้อง
ครับ
ประมาณลูก2ลูก3ในท้องครับพี่น้องนมงามงาม นมบวมแล้วพอ จิ้มดำพ่วงหางดกสีดำครับ ต้องบอกว่าอ้วนนะสัก8นะพอเนาะ
ต้องแปดครับ
ผู้ใดอยากซื้องัวไปรุ่นลูกครับพี่น้องอีกเดือนหนึงเอา ผมว่าให้เดือนหนึงมาเกินดอกพี่น้องนุ่มไปแล้วคน8เดือนกว่าแล้วล่ะครับ28,000ครับพี่น้องราคาห้อง ส่งฟรี150กิโลนะพอเนาะ
ครับ
ทกซ้อนพอประกันให้จักมือครับพอครับ
ประกัน15 มื้อครับ
15มือเล็บกระเท่าครับงามโอ้เล็บงามมากเลย โอ้ยหนังมาโผดแท้
เอานี่นะครับ
หนังหนาแห้ง สมบรามันแดงมากครับพี่น้อง เป็นตัวแรกห้องสัก8นะครับอันนี้ราคาห้องนะครับพี่น้อง ส่งฟรีกับ150หรือมากกว่านั้นพี่น้องก็โทรมานะครับ ผมว่ามัน8เดือนกว่าแล้วพอนี่ จิ้มดำปึ๊ดนะครับพ่วงหางดกดี นุ่มก็ดีครับนุ่มงามงาม มันงัวลูกแรกลูกสองนี่แหละ นุ่มบวมพี่น้อง ถ้าให้ผมเดานะอีกประมาณ3อาทิตย์ <laughs> ได้กินน่องแท้ให้เดาเด้เพราะนมมันบวมละ งัวเคยมีลูกก็สิเริ่ม8เดือนกว่า8เดือนครึ่งเริ่มตั้งเต้า อ่ะเบิ่งหน้าตาน้องเพิ่น นะครับส่งฟรี150กิโลครับวิตามินยังนะพี่น้อง งัวสดดีอยู่ คลิปหูดำใบหูบ่สีกแวงจมูกดำบ่สีกแวงครับ อ้าวเล็บงามอยู่แล้ว ประกันทองตัวทองเรียบร้อย 28,000ครับ ก็สามารถซื้อ2ตัวแล้วพอเนาะ
ครับผม
เอานะครับเลี้ยงบ่โดนก็ได้กินน่องครับพี่น้องครับเอาไปดุนเอานะครับ ถ้ากรุงเทพมันก็สั่งอยู่หางัว2ปลายให้แน่ครับ อยากเอาไปกินน่องเพิ่นว่าเอาแบบไก่ขอดเลย บ่อยากเลี้ยงโดน <laughs> โอ้ยหลังไหมโอ้โหดทัว เอา28,000ห้อง โทรมาหาพ่อทอนเอานะครับเป็นตัวแรกก่อนสิไปเบิง แม่ลูกแล้วก็แม่เนี่ยก็แม่สาวทองแรกปลาจูงยางจังหน่อยครับพ่อ นะเลิกพี่น้องตัวนี้ นะครับง่วงพอดีเลี้ยง เบิ่งเขาห่มครับฮ้อนๆนะพี่น้องโอ้ย ตันจุลูต่อไปตัวที่สองครับ ชุดต่อไปครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกครับเป็นเหล่สีมุ่มหมกตาลครับพี่น้องครับลูกเพศเมียวัย3 อาทิตย์ครับสมหลอดมาพร้อมนะครับเป็นงัวลูกได้พอลูกแรกป่ะ
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกเลยเปิดจักบาทครับพ่อครับ
32,000ครับ
32,000ครับพี่น้องแม่เพิ่นทั้งใหญ่ทั้งยาว นี่ครับสูงอะไรครับแม่เพิ่น
สูง138บวกลบ
138ไป540พุ่นละพอใหญ่ครับพี่น้องครับเป็นเหล่เนาะพี่น้องเนาะเหล่สีดำแดงนี่ลูกเพิ่น
ดำเลย
ไว้จักอาทิตย์กับพอ3 อาทิตย์
3 อาทิตย์ครับ
ลูกเพศเมียพี่น้องเขาเจ้าสมยังมาครับพ่อครับ
เพิ่นว่าสมหลอดหน้าผมนี่สมหลอดเป็นบามันนะครับ
สมหลอดเป็นบรามัน
ครับ
นะครับห้องไป30,000เท่าพอมันสอง
32,000ครับ
32,000ต้องบอกว่า แม่เพิ่นนี่โค้งสร้างใหญ่แห้งพี่น้อง โค้งสร้างใหญ่แห้งทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับเป็นงอลูกแหลกนมงามๆพี่น้อง นี่ครับ ลูกไว้3 อาทิตย์ครับพี่น้องครับเพิ่นอาจสิบ่ทนแดดปานใดเด้อสิฟ้าวมาทายแต่เขาห่มนะครับทกถอนประกันให้นะพอเนาะ
เอากันไหนครับผม
ส่งฟรี150โลครับพี่น้อง32,000งัว2โตครับนี่ลูกเพิ่น หนังหนาแต่ละอีหลาเพศเมีย
เลิก
นี่ครับเพศเมียสมบามันมากพี่น้อง
ครับ
สีไปทั้งแม่เพศดำพ่วงหางดำนมสีเต่าโอ้ยนมแม่คือดีเลยพอ
นุ่มคักลายนุ่ม
นมดีแห้งเลยพี่น้องแม่นม นะครับเอาสูง138 540ครับ เล่อ่ะหูสั่นๆครับหูบ่ฉีกบ่แหวงไว้หู จมูกบ่ฉีกบ่แหวงครับพี่เจ้าไปใส่กันสั้นนะครับ สีดำให้ภาพละเอียดไปเลย วันจับอยู่ตรงนั้นครับ ใหญ่นะพอเนาะ
ใหญ่ครับใหญ่ยาวครับ
โอ้น้ำนมดีครับพี่น้อง
นุ่มแล้วโคตรลาย
ป้าโถเป็นงัวนครพนมสกลนครพี่น้อง ซื้อไปนี่แม่2ตัวพ่อเลยครับพี่น้องตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ พี่น้องเอาไปเสเอาไปสมเล่สมบีบเนาะพอเนาะ
ครับ
มันสิโอเคพี่น้อง <laughs> ไปสมสายเหนือซะ นะครับรอบต่อไปพี่น้องสมเล่สมบีบได้เบิดครับบีบมาเตอร์
ลูกพักและหนังมัน
ลูกมันนี่ว่าโผดหลาย3 อาทิตย์หิวน้ำมาได้ในหู
โน่นน่ะ
เอากับคู่ออกแล้วกิน โอ้หนังหนาครับจน3 อาทิตย์ครับพี่น้องเนื้อหนังกำลังมานะครับ2 เดือนนี่ห้วยแม่ใหญ่ลูกก็ต้องใหญ่แล้วครับพี่น้อง เอาส่งฟรี150ลูกครับ32ห้อง ต่อรองได้ครับพี่น้องครับ
เอามาต้น
มันห่อนอ่ะผมเป็นยังหนกพอมันห่อน
ไปเรื่อย
อากาศห่อนอ่ะน้ำนมดีดี เล็บกระเทาปกติครับ เป็นเลสีม่วงหมกตาลนะพี่น้องสีดำแดงออกดำแดงครับ ยาวดีใหญ่ดีไล่ไว้นะพอพอดีไปเขาห่มละ มันจะไปเขาหุ้มครับพี่น้องผมหัวเขาคอกห่อนอากาศห่อน ห่อนหน่อย ห่อนแห้งเลยพี่น้อง พยากรณ์เขาจะว่าอีก3 ชั่วโมงฝนสิมา บังไฟสิได้จุดว่ามื้อนี้ อยากบ่ได้จุดดู <laughs> เอาสองไอ้32,000ห้องครับพี่น้องครับต่อรองได้ ใหญ่แม่ใหญ่นะครับลูกอะหนาดี ผู้ใดมักสายนี่ครับสายเนื้อนะครับ เอาไปสมเหล่เด้อพี่น้องเด้อ สมเหล่สมบีบใส่ครับลูกออกมาเนี่ยห้วย โครงสร้างแม่พันใหญ่อยู่แล้วน้ำนมดีนะครับการเลี้ยงลูกนะครับ มาถึงใจโทรมาหาพ่อทอนได้ปะจูงยางจังหน่อยครับพ่อ เอาไปเขาห่ม นี่ครับลูกเพิ่น3 อาทิตย์พี่น้อง แบบย่นหนังว่ามันงวดตัวเถิก น้ำนมแม่เพิ่นดีพี่น้องย่างไปแล้วต่อไปครับชุดต่อไปครับ ตัวต่อไปครับพี่น้องครับมาเบิงซาโลลีครับหัวลุ้นนะครับเป็นแม่สาวทองแรกครับพี่น้องทองกับไอเสือเดอะไทเกอร์นะครับอีก2 มือครบ3 เดือนประกันทองครับพอทอนเปิดจากบาทครับพ่อครับ
23,000ครับ
23,000ครับพี่น้อง23,000นะครับต่อรองได้ครับท้ายสูงเลยครับพ่อครับ
135บวกลบครับ
135บอกลบเป็นเหล่พี่น้อง ซาโลลีครับหัวลุ้นนะครับหัวลุ้นธรรมชาตินะพอเนาะ
ครับ
พันจับจุหมองนังทับนะครับทองที่เขา3 เดือนกับพ่อพันธุ์ดีผมพี่น้องพระเจ้าสมพ่อพันธุ์ดีแห่ง นี่ครับเดอะไทเกอร์ครับบีฟมาสเตอร์ บีฟมาสเตอร์ 100%ครับสีแดง วันที่ผสมครับ14 กุมภาพันธ์67กำหนดคลอด24 พฤศจิกา67นะครับอีก2 มือครบ3 เดือน ประกันทองเนาะพอเนาะ
ประกันทองครับตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อย
23,000ครับพี่น้องราคาห้อง ราคาบนนี้เหนือเลยพี่น้องเนื้อลายเห็นได้นี่ โอ้ยมาอ้วนนะพอ
อ้วนหลายกินนี่
ตันนะพี่น้องมึงตันจูรูเลย
สุดยอดกิน
มึงถ่ายไปติละ สดพร้อม เป็นสดพอเป็นสาวทองแหลก นะครับ23,000พี่น้องครับส่งฟรี150เลยเนาะพอเนาะ
ครับผม
หลังพี่น้องลองเบาถึงครับหลังกว้างแห้ง นมสีเต่าครับพ่วงหางเป็นสีเละสีไหม นี่ครับ หูสั้นๆเนาะจมูกสีชมพูหูอาจจมูกกับฉีกไปยังครับพี่น้อง นี่ครับทุกทอนประกันให้15 มือครับเป็นเละนะครับ ผู้ในหาราคาซ้ำนี่ห้อง23ต่อรองได้กินเรื่องไงเนาะพอ
กินนี่
กินเก่งแล้วเนาะเละเนาะ
สุด หลายสุดคักกิน
กินนี่มันหมูเลยพี่น้องหัวไซเนื้อ
ป้องเขาป้องเขาเลยบ่มีกัดเครื่องกัดกลาง
กิน <laughs> 2-3 เดือนนะครับอีก2 มือครบ3 เดือน มาถ่ายฟังนี่ครับพี่น้อง สาวท้องแรกครับโซเล่ครับพี่น้องผู้ใดมัก หางวเหล่เลี่ยงครับหัวลุ้นนะครับทองครับไอเสือเดอะไทเกอร์นะครับที่เขา3 เดือนอีก2 มือนะครับพอทอนกับตัวทองเรียบร้อยประกันทองนะครับมือนี่ครบแล้วนะพอเนาะ
ครับผม
นะครับ3 ชุดครับแม่ทอง2แม่ลูก1นะครับมาถึงใจชุดใดโทรหาพอทอนใดครับพิกัดบ้านทวีผลนะครับตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับโทรมาน้องจอยก็เป็นคนรับนะครับเนาะเป็นลูกสาวพ่อทอนนะครับโทรมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับต่อรองทุกโตละพี่น้องโทรมาต่อกันนะครับไก่ไก่กะส่งให้คือเก่านะครับเอาขอให้คุยค่าน้ำมันกันนะครับนี่เละเนื้อสนใจครับ23เป็นงวดทองครับอนาคตผมว่ามันสิใหญ่ขึ้นอีกหลายนะครับอ่ะป้าจุง
ครับ
เขาคอกให้พี่น้องในเบิ้งครับพ่อครับเบอร์ไล่อยู่จ้ายขึ้นให้นะครับเด้อเบอร์ไล่ของลูกสาวพ่อทอนครับ ไปเข้าคอกครับ
มาคักเลยครับเขาคอกเลย
คลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับขอจบคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ